อยากเล่าเรื่องผีเชิญมาได้นะครับผม มาร่วมเล่าได้ สำหรับผมแล้วก็ เคยเจอผีมานะครับและก็คิดว่าทุกคนที่ เป็นบุคคลผู้โชคดีแล้วกัน นะครับ ถ้าเจอดีๆหรือถ้าเกิดเจอไม่ดีแต่ว่าพอเจอปุ๊บคุณก็ไปทำความดีสร้างบุญกุศลผมว่าเป็นโชคดีนะ กับคนที่ไม่รู้เลยว่ามีไม่มี แล้วก็อยู่ๆไปนะครับ โดยปกติที่ผมเจอผีแล้วผมก็ยังสงสัยก็จะคือผีบางอย่าง นะครับว่ามีจริงไหม ก็ตั้งแต่เติบโตมา ตั้งแต่เด็ก อย่างผีกระสือผีกระหังอะไรๆเห็นแรกๆก็จะขำๆนะ ขำๆว่าเออมีอย่างนี้ด้วยเหรอ แต่พอเริ่มโตขึ้นมาเอาเจอได้เจอ พอได้เจอปุ๊บก็เลยรู้ว่าผีพวกนี้มีอยู่จริงนะครับ สวัสดีน้องป้อมยินดีต้อนรับครับผม
สวัสดีค่ะพี่โชค
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าจอก่อนตัวพี่มันเล็กมันเปลี่ยนไม่ได้ วึบ อ่ะใหญ่ละ วันนี้ขึ้นช้านิดนึงนะครับก็ยังขนจัด สวนจัดทาง ลงสวนอะไรมัน ปรับร่องน้ำไม่ให้น้ำท่วมกลางถนนแล้วเวลารถ ขนของเข้าไปพวกอุปกรณ์ก่อสร้าง ที่พี่ชายจ้างมาทำบ้านนะเล็กๆให้พี่สาว กับพี่ชายอีกคนหนึ่ง มัน รถวิ่งเข้ามาแล้วถ้าเกิดน้ำมันขังมันก็จะเป็นดินที่เป็นยวบเป็นรอยล้อลงไปเลย เหลืออีกประมาณ1วัน วันนี้ก็ทำ เกินครึ่งวันน่ะหลายชั่วโมงเหนื่อยอยู่เลยมาขึ้นช้านะครับคุยเคยไม่ได้เป่าเลย ก็วันนี้ รอดูว่า จะมีใครมาเล่าเมื่อคืนสนุกน้องป้อมหลับไปตั้งแต่ตีอะไร
ไม่รู้อะพี่โชค
โอ้คุยกันฮาเลยช่วงหลังๆอะชั่วโมงหลังอะพี่โชคต่อ4 ชั่วโมงเลยนะเมื่อคืนเนี้ย <laughs> สมชาติเข้ามาแล้วก็คุณนางมาแล้วก็
อืม
ท่านมาหาอะไร <laughs> สนุกสนานเห็นคุยกันสนุกก็เลยต่อเวลาให้แล้วก็คุณซ้อมมิวเข้ามาด้วย ซ้อมมิวเขาจะพูดอะไรเขาจะแบบเสียงการพูดแล้วเขาจะน่าฟังเนาะ
อืม อืม
คนเหนือนะคนเหนือ ไอ้สมชาติมันตลกดี
ได้อยู่
ขำสมชาติหน่อย ตอนนี้ ในประเทศไทยตอนนี้เริ่มร้อนบ้างแล้วนะครับผมดีดีดีแล้วแหละไม่ชอบหนาวหนาวอาบน้ำกันลำบาก นะ
อืม
วันนี้ดูรายการมหัศจรรย์หมูอาจารย์เนกับเจเอกนะครับ มี ดาราชื่อคุณปาล์มมา ก็เขาโดนของอ่ะคุณไสยอ่ะ มีสั้นๆคือสรุปสั้นๆคือ มีคนเหมือน เขาแบบอาจจะไปเรื่องความรักเรื่องความอะไรแล้วบางครั้งเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงอ่ะ นะครับ มีคนเหมือนเขาไปทำอะไรเข้าอ่ะที่มันอาจจะไม่ดีแล้วก็ มีคนเหมือนหมั่นไส้ก็เลยเล่นงานซะเลยเข้าใจเนาะ ส่งผีตายโหงเป็นผีตายทั้งกลม มาเล่นงาน แล้วก็เป็นผีที่มาแม่กับลูก ซึ่งบังเอิญว่าที่อาจารย์เนเขาเห็นและเขาสื่อ พอดีแม่ของดาราท่านเนี้ย เขาก็รักลูกตอนนี้ผีตายโหงมีจริยธรรมมีคุณธรรม มีเข้าใจหัวอกแม่ว่ารักลูกเหมือนกัน ได้รับคำสั่งจากคนที่เขามีวิชามนต์ดำ ส่งมาเขาเลยไม่ทำร้าย คือเขาไม่อยากสร้างกรรมแต่ว่าเขาโดนใช้งานมาแล้วก็ ถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยวิญญาณลูกเนี่ยก็จะโดนเล่นงานเขาก็สงสารลูก คือ ไอ้ตรงที่หมอผีหรืออะไรที่เขาไปจ้างนะ ก็สั่งว่าเดี๋ยวถ้า ดาราคนนี้ ทำอะไรแบบมีช่วงจังหวะที่จะทำร้ายทำอันตรายได้เนี่ยเล่นงานเลย ปรากฏผีเป็นผีคุณธรรมครับปรบมือให้หน่อย แล้วก็ อาจารย์เนเขาก็สื่อนะว่า เป็นผีอะไรยังไงก็สื่อมาเรื่อยๆคุณ โอ้อ่านยาก อ่านว่าอะไรเนี่ย ลงไปแล้ว โอ้ DOIRPMAN โด อะไร โอ้อ่านยากชื่ออ่านยากจังครับ โดราเอมอนแล้วกันตั้งชื่อให้ใหม่เลย <laughs> ไอ้ 2-3 ตัวกลางๆนี่ไม่รู้จะพูดยังไงเป็นภาษาที่ไม่คุ้นเคยนะ ฟังอยู่ช่วยพิมพ์บอกหน่อยชื่อคุณแปลว่าอะไรเมื่อกี้ที่ขอขึ้นแว็บหนึ่งแล้วหายไปอ่านเล่าต่อก็คือว่า ช่วงหนึ่งอาจารย์เนก็ได้กลิ่นของผีนะครับ แล้วก็เหม็นเน่า เป็นศพ สุดท้ายโอ้ รู้ว่าเป็นตายทั้งกลม ตอนนี้ผมตั้งคำถามไปไม่รู้เขาจะตอบเปล่า จริงๆก็เขาจะตอบไม่ตอบมันก็เรื่องของเขาอะใช่ไหมรายการเขาอะ ผมก็เคยเจอแหละกลิ่นเหม็นๆ เน่าๆเนี่ยเจอคือประสบการณ์ตอนเด็กอะผมก็เป็นคนเห็นผีคนหนึ่งนะ ก็ภาวนาพุทโธซะจนจิตมันสงบแล้วมันเห็น เคยเจอผีมายืนข้างหน้าวงดนตรีไทยอะผมเป็นคนมือคล้องวงเล็กอะ เจอทีมีคราวหนึ่ง ไม่ต่ำกว่า5นะมายืนกันเนี่ยผีทั้งนั้นเลยนะสวัสดีคุณมะนาวหวานสวัสดี95ยุทธครับผม ขอบคุณใจส้มของคุณนัมเบอร์วันนะครับ ก็ปรากฏว่า คือเวลาที่กลิ่นเน่ามาเนี่ย มันเน่าเหมือนคุณไปยืนอยู่ใกล้ศพอย่างนั้นเลยนะ แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนถ้าได้กลิ่นเน่ามากๆเนี่ย อ้วกแตกทันทีครับเพราะว่าประสบการณ์วัยเด็กผมก็เจอผีมาแล้วเหม็นเน่าเนี่ยอ้วกแตกเกิน1ครั้ง คือยิ่งกินอะไรมาอิ่มๆด้วยนะมันก็อักกระอ่วนแป๊บนึงแบบพุ่งเลยนะพุ่งแบบเรื่องน้ำพุแบบคนที่ไปเลิกยาที่ทำกระบอกอะอย่างนั้นเลย มันก็อักกระอ่วนแบบ ก็วูด ผมเคยอ้วกแตกขนาดว่า พี่ที่เป็นหัวหน้าวงมือระนาดเอกเขาจะเป็นตัวแทนครู ตอนแรกก็มองว่าเป็นอะไรทำหน้าอะไรผิดปกติผมก็จะบอกว่าผมไม่ไหวแล้วผมจะอ้วกแตกมันเหม็น เขาไม่เชื่อ ก็อ้วกพุ่งเลยนะครับตอนนี้ผีบางตนเนี่ยใครหัวเราะไม่เชื่อไปว่าไปล้อเลียนเนี่ยผมบอกทุกคนเลยนะ คุณอย่าไปลบหลู่นะถ้าเกิดบางคนไปท้าทายไปล้อเลียนแล้วมันไม่เกิดเหตุอะไรแสดงว่า ผมสันนิษฐานไว้ว่า1คุณไม่มีกรรมกับเขา2มันไม่ใช่สิ่งที่เขาจะมาเล่นงานคุณนะ แต่ถ้าเกิด ถูกช่วงถูกจังหวะเวลา วิบากกรรมหรือเวรกรรมมันได้ คุณก็ ในวงผมนี่อ้วกแตกแบบถัดๆกันนี่ ทั้งวง นะครับหรือเกือบทั้งวง เจอมาแล้วเป็นวงดนตรีไทยงานศพวงปี่พาทย์แต่การเล่นงานบุญก็มีนะเขาจะเป็นแบบ ปี่พาทย์ไทยปี่พาทย์มอญแต่ถ้าวงไทยจะเป็นไม้นวมนะครับ แต่ไม้แข็งก็มีไม้แข็งไม้นวมจะเป็นไม้ที่ตีเครื่องดนตรี นะครับ ไม้นวมก็จะเสียงนุ่มๆไม้แข็งก็จะเสียงแบบ ตึงตังดังเหมือนไปงานศพหรือพูดง่ายๆก็คือ พี่เวลากินข้าวเรียกผีกินด้วยเฮงมากเลย แม้ผม นอกจากบอกกุมารทองที่เลี้ยงนะครับคุณมะนาวหวาน ผีนี่ผมไม่เคยเรียกมากินด้วยเลยนะ ตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยไม่เคยเรียกผีมากินด้วยเลย เพราะอะไรรู้ไหม ที่ผมเคยเล่าว่าผมเห็นผีมารอข้างโต๊ะ พระ ที่กำลังจะฉันกัน2โต๊ะ แต่มันจะมีอยู่โต๊ะหนึ่งที่ผีมารอโต๊ะเนี้ย นะครับ คือมันจะมาในสภาวะแบบว่าน้ำเลือดน้ำหนองหนอนเหนินเลยแบบหยดติ้งหยดติ้งอะไรต่ออะไร แล้วก็เละเฟะเหมือนศพเน่านั่นน่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่า มันไม่เรียกผีอะพวกนี้ไม่เรียกอะนะ แต่ถ้าเกิดเป็นผีที่ตายดีอันนี้ก็ ไม่รู้สิผมก็ไม่รู้อะถ้าเป็นผีปุ๊บ คือผมทำบุญอุทิศให้ดีกว่า นะ ผมคิดว่าอย่างนั้นดีกว่าแต่เห็นว่ากุมารทองนี่ก็บอก กินพร้อมกันอะไรใช่ไหม ก็มีคนแนะนำผมจากจัดรายการผีเนี่ยแหละ ช่วงปีกว่ามาเนี่ยผมก็เลยตั้งจิตบอกเขาไปเลยว่า ถ้าผมกินอะไรก็มากินกันด้วยกันประมาณนี้ นะครับ ส่วนเรื่องของกลิ่นเหม็นๆเน่าๆเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพลเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมขอเล่าแป๊บนึง คือผมถามคำถามไป ในช่องมหัศจรรย์มูว่า ฝากถามอาจารย์เนว่า เขาอะศพอะผีที่ตายเนี่ยสมมุติตายทั้งกลมใช่ไหม มาทำให้คนได้กลิ่นแล้วแบบอ้วกแตกเหม็นมากเนี่ย ผมถามคำถามไปว่าแล้วตัวผีอะผีตายทั้งกลมตนเนี้ย ตัวเขาอะได้กลิ่นเหม็นของเขาไหม อันนี้เป็นคำถามที่น่าคิดไหมคุณพล น้องป้อมเคยคิดไหม คุณมะนาวหวานบอกแต่ตอนเรียกกินบอกกินแล้วต้องให้โชคดี ไม่งั้นจะไม่เรียกกินอีก เขามากินพร้อมเราจะดีหรอคุณมะนาวหวานทำบุญให้ดีกว่า <laughs> อะไรนะน้องป้อม
ผียายสปีดฟาด12พี่โมโยบอก
อะไรนะ
โมโย เขาพิมพ์อะไรผียายสปีดฟาด12ไม่เขาก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ
คุณมาโยเหรอ ผียายสปีดฟาส12มีแต่อะไร12ไวกว่านรกหนังอะ หนังฮอลลีวูดอะ เคยดูไหมชื่ออะไรลืมไปแล้วคีนูรีฟอะเคยดูไหมนั่นแหละรู้จักนั่นแหละ สปีดอะไรไวกว่านรกอะไรไม่รู้หนุกมากเลยมันเพื่อนชวนไปดู คุณป้อมน้องป้อมคิดว่า ผีสามารถมาพร้อมกับกลิ่นเน่าๆที่ตัวเองตาย แล้วตัวผี
มาได้สิ
จะได้กลิ่นเน่าของตัวเองไหม น้องป้อม
ไม่ได้กลิ่นหรอกค่ะพี่โชค เขาคงไม่ได้กลิ่นเขาหรอก
อันนี้คือน้องป้อมเดานะ แล้วคุณพลล่ะครับคิดว่า72ยูทคิดว่า
อ่ะ
ผีที่มาส่งกลิ่นเหม็น
เขาได้กลิ่นเขาไหม
ตัวเขาได้กลิ่นตัวเองไหม คุณพลคิดว่าผีได้กลิ่นตัวเองไหม
ไม่น่าจะได้กลิ่นนะครับ
ไม่น่าจะได้ใช่ไหม
ไม่น่าจะได้กลิ่นครับ
พูดแต่ถ้าพูดไปแล้วถ้าเกิดว่า <laughs> อย่างวันนี้ผมดูรายการน่ะ ผีมาส่งกลิ่นแล้วอาจารย์เนเขาเหมือนเห็นนะแล้วผีก็บอกว่าเขาตายเพราะอะไรเนี่ย คือถ้าเกิดอาจารย์เนอ้วกแตกแล้วแล้วเขาเห็นเขาเป็นคนเห็นผีใช่ไหมถ้าผีอ้วกแตกด้วยเขาก็คงจะเล่าเนี่ยเขาคงจะบอกในรายการนะว่าโอ้ตอนนี้ทั้งผมและผีอ้วกแตกกันใหญ่เลยครับใช่ไหม
ใช่
เราไม่เคยเห็นรายการไหนบอกนะโอ้ผีเหม็นตัวเองแล้วอ้วกแตกแล้วตั้งแต่เด็กๆยันโตเราก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยนะ
ใช่
เป็นหนึ่งคำถามที่ผมก็ ยังไม่รู้นะครับ ถ้าคิดเกี่ยวกับเรื่องผีมันมีให้คิดเยอะแยะแหละนะ อ่ะ คุณพล อันนิดนึงแล้วอาจารย์เนเขาสามารถสัมผัสได้สมมุติใครที่มาเจอเขาเนี่ยเขาบอกถ้าเป็นคนมีบุญนะจะได้กลิ่นหอมๆแต่ถ้าเป็นคนที่ทำความเลวมีความชั่วทำวีรกรรมไว้เยอะ พอไปเจอใกล้ๆกันเนี่ย อาจารย์เนท่านบอกว่า จะได้กลิ่นสาบๆแล้วบางคนนี่คือออกแนวแบบเน่าๆเลย นั้น ผมก็มานึก ตั้งแต่เด็กยันโตขึ้นมา เราเคยเจอไหมครับเจอเพื่อนหรือใครบางคนที่มันนิสัยไม่ดี พออยู่ใกล้มันจะถามว่าเฮ้ยทำไมเหม็นจังอาบน้ำมาเปล่าสมัยเรียนน่ะมีไหม แล้วมันก็จะบอกเอ้ยอาบมาแล้วมาว่ามันไม่อาบได้ไง มันจะมีนะเพื่อนบางคนเนี่ย ผมก็ไปดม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 แล้วแต่โดยเซนส์ผมก็มีรู้นะว่าไอ้นี่มัน จะตายเร็วไหมหรือผีตามหรืออะไรหรือเปล่าตอนนั้นผมก็ ยังไม่ได้ดูรายการคนมีญาณทิพย์มีคุณวิเศษเห็นผงเห็นผีอะไรมากเหมือนปัจจุบันนะ ตอนนี้พอมาคิดก็แต่ตอนนั้นสมัยนั้นก็ช่วงเรียนปริญญาตรีย้อนไป27 ปีได้ผมก็มีความรู้สึกว่า ไอ้เพื่อนคนเนี้ย มันต้องมีอะไรไม่ดีทำไมตัวมันเหม็นเหม็นสาบสาบ สาบสางเหมือนเหม็นเน่าๆอ่ะ ทั้งที่มันก็บอกว่ามันอาบน้ำมาแล้วเสื้อผ้าก็ซักมาแล้ว พอผมไปถามมันมันจะโกรธเลยนะแล้วมันก็จะไม่พอใจว่าเฮ้ยมาว่ากูได้ไง กูก็อาบน้ำมาอะไรต่ออะไรนะครับ จนสุดท้ายผมก็มองว่าไม่พูดต่อดีกว่าพอพูดไปจะร้าวฉานแล้วมันจะโกรธจะเกลียดผมมากขึ้น เดี๋ยวมันจะทำร้ายได้ ตอนนั้นช่วงเรียนนักศึกษาวิชาทหารรด.ไอ้เพื่อนคนนี้ที่เจอนะต่างคณะ แล้วตอนนี้ก็ ปรากฏว่า สิ่งหนึ่งที่อาจารย์เนเขาพูด นี่ไง นั้นถ้าเกิดใครทำความชั่วความเลวเยอะๆ กลิ่นตัวจะเหม็นสาบ สาบสางหรือสาบผี เช่นกันคนที่มีบุญเคยได้ยินไหม ที่ไปใกล้ๆพระ อยู่ป่าเดินธุดงค์บางครั้งไม่มีน้ำให้สงนานๆสงน้ำอาบน้ำทีแต่กลิ่นกายหอมหอมทวนลมแล้วก็เป็นกลิ่นเหมือนดอกไม้ดอกไม้ป่ากลิ่นหอมอะไรคงเคยได้ยินกันนะครับเรื่องพวกนี้นะครับ นั้นก็ ทำความดี รักษาศีลให้บริสุทธิ์นะครับผม อ่ะคุณพล พร้อมเล่ายังครับผม เมื่อวานเห็นบอกจะมาเล่าเรื่องอะไรครับ102 ยุทธ
พร้อมครับ จะมาเล่าเรื่องสมัยเด็ก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
สมัยเด็กๆครับ
เดี๋ยวผมขอ